คลิปนี้ฝากถึงน้อยปากเซนะครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ
ครับ
รู้จักคนนี้ไหมครับ
สบายดีน้อง
รู้จักน้องคนนี้ไหมครับ น้อยปากเซรู้จักคนนี้ไหมครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ <laughs> อะไรวะ รู้จักคนนี้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้อยปากเซ นี่รออยู่นะเนี่ยเนี่ย
แต่เรามาทำอะไรกันวะเนี่ย
ไม่รู้นี่มีอันนี้น้อยปากเซด้วยมีเซตน้อยปากเซด้วยครับทุกคน
แจ้งความ
ทุกคนฝากถึงน้อยปากเซด้วยครับ อ่า เพื่อนเพื่อน
ทำดีย่อม
ทำทำดี
ก็
นี่ทำเอกสารอยู่แล้วเนี่ย
เราจะเห็น
สบายดีสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุบุทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะล่าสุดบ่าวแกได้ไปเห็นข่าวข่าวเนาะของ อ่ายูทูบเบอร์เนาะอ่าลาวเนาะที่ออกมาร่วมตัวกันเนาะแล้วก็ไปแจ้งความ อ่ายูทูบเบอร์ด้วยกันเนาะที่ว่า อ่าอ่า คือบ่าวน้อยปากเซ่เนาะอันนี้บ่าวแกได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเนาะมา ว่าร่วมตัวจะแจ้งความ อ่าบ่าวน้อยปากเซ่เนาะที่ว่าเป็นยูทูบเบอร์เนาะอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่า อ่า กะสิก่อหาหยังบ่แกก็ยังบ่แน่ใจว่าเป็นข้อหาหยังเนาะก็สิมีหลายข้อหาอยู่เด้อ่าตามที่ อ่าหลายๆคนได้เห็นคลิปเนาะว่าบ่าวน้อยได้ได้ไป อ่ารับเปิดช่องหรือว่าอยู่เบื้องหลังของช่องต่างๆประมาณสิบกว่าช่องเนาะอันนั้นมันบ่ผิดดอกพี่น้องมันผิดตรงที่ว่าเฮา อ่าเอาช่องคนอื่นไปแล้วไปเฮ็ด อ่าแนวมันเสื่อมเสียเนาะอันนี้ ตามที่ว่าเขาเว้ามาได้พี่น้อง บ่าวแกกับจักกับบ่าวน้อยเจอกันเนาะบ่าวแกก็อยู่ อ่าลาวใต้กันเนาะอยู่จำปาสักคือกันบ่าวน้อยก็อยู่จำปาสักกันเนาะบ่าวแกก็เคยได้ทักได้คุยกันกับบ่าวน้อยอยู่เนาะ แต่ก็บ่เห็นบ่าวน้อยออกมาชี้แจงเนาะว่าเป็นจังไดเนาะอืมถ้าว่ามันเป็นเรื่องจริงแท้นะมันก็ อ่ามันก็บ่สมควรเฮ็ดเด้เนาะเพราะว่ายูทูบเบอร์ด้วยกันนะอืม การที่ว่าเฮาไป อ่าจดลิขสิทธิ์แล้วก็ไป เฮ็ด อ่าแบบถ้าเฮาบ่ยอมเสียเงินจังซี่นะอ่าหลายคนถือไปคนละ สองหมื่น สามหมื่นสินะตามที่เขาบอกมาเนาะ แต่ก็บ่แน่ใจเนาะบ่าวน้อยก็บ่ได้ออกมาชี้แจงเนาะบ่าวแกมาขายของพี่น้องบ่าวแกก็ อ่าได้อัดคลิปจักหน่อยเนาะ การที่ เฮาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเฮา อยู่เบื้องหลังของช่องต่างๆมันบ่ได้ผิดมีหยังผิดดอกพี่น้องอืมมันเพจได้เนาะเฮาดูแลช่องให้หลายๆเป็นบางคนก็ดูแลเป็นห้า หกสิบช่องก็มีเนาะ เออ ดูแลช่อง YouTube เนาะบ่าวแกก็เป็นยูทูบเบอร์บ่าวแกเฮ็ดแนวดราม่าเฮ็ดมาหลายเนาะเนาะเฮ็ดมาเบิดอ่ะ แต่บ่าวแกก็มันบ่ได้มันบ่ได้สบายใจได้เฮ็ดแนวดราม่านี่มัน มันลำบากใจด้วยซ้ำเนาะก็ แม่นอยู่เฮาเว้าในสิ่งที่ถูกต้องเนาะบางเทื่อมันก็มีภัยมาหาเฮาเด้ แต่บ่าวแกก็บ่ได้มีภัยหรอกบ่าวแกมาอยู่บ้านบ่าวแกก็ บ่มีเวลาสิไปหาแนวดราม่าซ้ำขนาดเป็นข่าวเป็นข่าวคือบ่าวน้อยสิก็ยังบ่ได้บ่ได้ฮู้เนาะกำลังมาฮู้เนาะ <coughs> ยูทูบเบอร์คือพวกบ่าวโบบ่าวอืมหลายๆคนเนาะที่ว่าบ่ว่าจะอยู่ไทยอยู่ลาวนี่ เขาไปแจ้งความนี่ <coughs> แจ้งความจับบ่าวน้อยเนาะ แต่ก็บ่ฮู้หรอกว่าข้อหาหยังเนาะอืมอาจจะมีหลายข้อหาอยู่ละแต่ก็บ่ฮู้บ่าวน้อยอยู่ไสตัวนี้เนาะ ถ้า ในฐานะที่บ่าวแกก็เคยทักทายกับบ่าวน้อยเนาะก็เคยเว้าเคยจากันเคยรู้จักกันว่าซะ ก็คันว่าเฮาผิดหรือบ่ผิดก็ช่างเนาะให้ออกมาชี้แจงเนาะออกมาชี้แจงคันว่าผิดก็ยอมรับมันจังสิ มันจังสิบ่หนักแม่นบ่อืม เฮาแต่ว่าผิดเฮาก็ต้องยอมอืม ยอมผิดเนาะอืมแต่ว่าบ่ผิดก็ออกมาชี้แจงเนาะ คือบ่ว่าที่เป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อตอนนี้เขาแจกความเนาะอืมเพราะว่าถือกันหลายคนเนาะ ถือกันหลายคนบ่แม่นสิถือแต่อันนั้นเนาะอันนี้บ่แก๊กบ่ได้เว้า อ่าไป อ่าให้บ่าวน้อยนี่เนาะบ่แก๊กก็ฟังความทั้งสองฝ่ายเนาะเนาะ ก็ถ้าฟังข่าวว่าจะเป็นจังไดเนาะถ้าบ่าวน้อยก็บ่ผิดก็ออกมาเนาะ บ่แก๊กก็บ่ได้ว่าไปซ้ำเติมกันหยังเด้เนาะอืม ก็เห็นหลายๆคนออกมากับ ที่บ่าวน้อยเคยเฮ็ดคลิปไปหยังก็มาเว้าให้บ่าวน้อยเนาะว่าเวรกรรมจังซี่เนาะ เออบ่ทัน ฮู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องจังไดเนาะอืมแต่ว่าหลักฐานนี่ก็บ่งชี้ไปทางบ่าวน้อยนี่เนาะ เนาะบ่บ่งชี้ไปเนาะ ก็บ่มีหลายพี่น้องบ่แกมาขายของอยู่หัวฮีพี่น้องเนาะก็เลยอัดคลิปพี่น้องเลย เด้ วัดหัวฮีเบิ้นพี่น้องเนาะอยู่เมืองโขงแขวงจำปาสักพี่น้องบ้านดอนฮีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ฝากถึงบ่าวน้อยเนาะถ้าบ่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะบ่แกบ่ได้ ว่าหยังเนาะคันผิดก็ว่าไปตามผิดคันถือก็ว่าไปตามถือบ่แกคนตรงไปตรงมาเนาะ เออ ก็คันเฮาบ่ผิดก็ออกมาชี้แจงเฮ็ดคลิปออกมาชี้แจงหรือว่า คือว่าล่ะมันได้ดำเนินคดีไปแล้วมันก็ต้องได้ถึงขึ้นลงขึ้นศาลเนาะ ก็เป็นเรื่องง่ายได้อพี่น้องเนาะ เออคันว่าผิดก็ฟ้าวมายอมมาหยังตอนนี้มันก็โอเคนะเพราะว่าคนลาวนำกันหรือว่ายูทูบเบอร์หลายคนเขาก็ ให้อภัยกันอยู่แล้วล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดผิดแล้วเฮายอมชดใช้เพิ่นนะเนาะ จากนักมันก็สิเป็นเบาเนาะพี่น้องเอาก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็ติดตามบ่าวแกเนาะบ่าวแกก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปปานใดเนาะอ่าก็จังซี่ล่ะพี่น้องสบายๆเนาะ เราแกไปขายของก็สบายใจพี่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยก็ไปบ่แล้วเป็นสิบกว่าปี แต่บ่าวแกก็ ก็ได้หลายอย่างเลยเนาะบ่าวแกมาอยู่บ้านแบบสบายๆเนาะอืมบ่าวแกมี รถมีร่างมีแค่มีซ่านบ่ได้เนาะบ่ได้มีภาระหยังก็มีแต่หาเงินเลี้ยงครอบครัวไปเนาะอืมบ่มีภาระหยังเออเงินซ่านบ่าวแกก็มีรถล่างบ่าวแกก็ สองสาม คันรถตู้หยังบ่าวแกก็มีเนาะ บ่าวแกก็บ่ได้มีภาระหยังบ่าวแกขายแบบม่วนซื่อๆไปดอก <laughs> เนาะหาเงินใส่ไปเก็บแหน่ใส่แหน่เนาะพี่น้องอืมไปเป็นไปอยู่ไทยก็โอเคอยู่เนาะก็เอาสำหรับพี่น้องก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ